สวัสดีครับ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ หลังนี้เป็นหลังสไตล์ Contemporary ผสมความเป็นคลาสสิกนะฮะ เดี๋ยวเราจะพามารีวิวบ้าน แล้วก็ชมรอบๆบ้านกันนะครับผม หลังนี้ใกล้จะส่งมอบแล้วนะครับ มาดูกันว่าหลังนี้มีอะไรเด่นอะไรดีอะไรสวยบ้าง อ่า ตามมาครับ หลังนี้เริ่มตั้งแต่หน้าบ้านนะครับ เราจะยกพื้นสูงเลยหลังนี้นะครับ ประมาณเมตรยี่สิบสวยๆเลยนะครับ ตัวเฉลียงหน้าบ้านก่อนที่จะเข้าประตูซุ้มบ้านเนาะที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่อันนี้ก็จะเป็นประตูไม้ที่ลูกค้าเลือกนะครับ ก็จะเป็นประตูไม้แบบสไลด์เนาะสไลด์เปิด แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยก็จะมีการตกแต่งด้วยบัวด้วยสีที่ดูแล้วอบอุ่นมากๆเลยนะครับ กับสีชมพูอย่างนี้นะฮะหวานๆเนาะเข้ากับสไตล์นะครับ แล้วก็ตัวกระจกตัวนี้ fix L สวยๆ สูงๆ อย่างนี้เราจัดให้ด้วยสไตล์ KR แปดแปดแปด นะครับ ต่อมาไฟกิ่งนะฮะแล้วก็จะใช้เป็นไฟ warm white นะครับ เพื่อเพิ่มบรรยากาศของบ้านให้ดูดีขึ้นนะครับ นี่ตัวนี้เนี่ยที่เห็นนะครับแล้วก็จะแถมการเทพื้นกันเปื้อนอย่างนี้ให้ด้วยรอบบ้านนะครับ เป็นระยะประมาณหนึ่งเมตรเนาะรอบตัวบ้านเพื่อให้แบบ คราบสิ่งสกปรกหรือโคลนอะไรอย่างนี้ ช่วงนี้ฝนตกหนักด้วย อาจจะเห็นความไม่เรียบร้อยบางอย่างนะฮะต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม ตรงนี้นะครับ อันนี้นี่ก็จะให้เจ้าของบ้านด้วยเป็นช่อง service อ่าต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆบ้านเนาะโอ้โห บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ล้อมด้วยป่าเขาลำเนาไพรเนาะบรรยากาศลูกค้านี่เรียกได้ว่าเป็นสถานที่แห่งการพักผ่อนที่แท้จริงเลยนะครับ มีสวนยางสวนอะไรน่าจะเป็นของลูกค้าเองทั้งหมดนะครับ บริเวณนี้ อันนี้เราเดินทางกันมาถึงหลังบ้านแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีบันไดเนาะลงจากส่วนห้องครัว แล้วก็ลงมาที่ด้านหลังบ้านเป็นลานซักล้างได้ด้วยเนาะสำหรับลูกค้าที่ไว้ตากผ้าหรือไว้ซักผ้าอะไรต่างๆ ก็ถือว่าเหมาะสมมากๆเลยนะครับ นี่ ดูความสูงนะ นี่ขนาดผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ นี่ความ private อ่าส่องไม่ถึงแน่นอน ต้องเขย่งดู ข้างหลังบ้านตรงนี้นะครับ ทุกคนอาจจะมองหาถังสำรองน้ำปั๊มน้ำมีให้หรือเปล่านะครับ ในบริการของ เค อาร์ นี่ฮะด้านนี้ครับ อ่าวางไว้ให้สวยๆ ไกลๆตัวบ้านเลย ครับผมแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะพาชมในบ้านกันนะครับ ว่าบ้านหลังนี้มีอะไรดีบ้างไป อ่าคราวนี้เราลองมาดูในตัวบ้านกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างกับบ้านหลังนี้นะครับ นี่ประตูไม้สไลด์ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ เข้ามาในตัวบ้านเนี่ยโอ้โหฝ้าสูงมากๆเราให้ฝ้าหลุมตรงห้องโถงด้วยนะครับ ตัวไฟนี่เป็นไฟแบบซ่อนนะครับสามารถปรับสีได้ตอนนี้เรากำลังเล่นไฟเทคให้ทุกท่านดูนะครับว่าสีมันปรับได้จริงๆนะฮะตัวนี้สูงโปร่งมากๆน่าจะเกินสามเมตรยี่สิบแน่ๆนะครับจากตัวพื้นถึงตัวฝ้านะครับ ข้างในครับทาสีด้วยเป็นสีครีมอ่อนออกสีเหลืองนะครับเพื่อเพิ่มบรรยากาศให้บ้านรู้สึกอบอุ่นเป็นธรรมชาติแล้วก็น่าอยู่ยิ่งขึ้นนั่นเอง บ้านหลังนี้นะครับทั้งหมด สามห้องนอนห้าห้องน้ำเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งขวากันก่อนนะครับฝั่งนี้ว่ามีห้องอะไรบ้างมาถึงตรงนี้นะครับเจอห้องน้ำสวยๆอย่างนี้อยู่กลางนะฮะระหว่างห้องนอนทั้งสองห้องนะครับมามาดูห้องนี้กันก่อน ห้องนี้ครับผมเมื่อกี้ที่ไปยืนอยู่ข้างนอกบ้านเนาะอาจจะดูเหมือนแบบระยะตรงนี้เตี้ยเนาะแต่ด้วยความที่เรายกพื้นสูงบ้านมากๆทำให้ตรงนี้เป็น private แล้วพอเวลามองออกไปทางนี้ครับจะสามารถเห็นวิวธรรมชาติได้ง่ายมากแล้วก็จะเหมือนเราอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติเลย นะครับ ไปอีกห้องนึง ห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำตรงกลางที่บอกไปนะฮะลูกค้าเลือกกระเบื้องเองเนาะ มีความเป็นน่ารักเป็นดอกไม้ดูสดใสมากๆเลยนะครับ และห้องนี้ครับ ก็จะตัดอารมณ์ด้วยการเปลี่ยนกระเบื้องพื้นเนาะตรงข้างหน้านี้จะเป็นพื้นลายหินอ่อนใช่ไหมครับแล้วอันนี้ก็จะเข้ามาเป็นแกรนิโต้หกสิบคูณหกสิบก็จะเป็นลายหินเหมือนกันแต่จะออกสีโทนน้ำตาลมากกว่า นะครับห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวด้วย อ่าเข้ามาในห้องน้ำครับตรงนี้เราก็จะให้เป็นตัวสุขภัณฑ์ที่ลูกค้าสามารถเลือกเองได้เนาะหลังนี้ลูกค้าเลือกเป็นของ Kohler นะครับผม แล้วก็ตัว rain shower ใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เนี่ย น่าจะของ Kohler เหมือนกันหรือเปล่าและส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น rain shower ของลูกค้าห้องน้ำห้องนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกห้องนึงที่ขนาดพอดีตัวนะครับแล้วก็อยู่ในห้องนอนห้องแรกนะอ่าเมื่อกี้นะครับเราได้ดูทางส่วนของสองห้องนอนไปแล้วนะครับเป็นห้องนอนเล็กเนาะคราวนี้เรามาดูห้องนอน master ของเจ้าของบ้านกันบ้างนะครับว่าอลังการขนาดไหนตอนนี้ก็จะมีช่างอยู่ท่านหนึ่งนะครับกำลังมาติดตั้งม่านด้วยในวันนี้อันนี้คือห้องนอน master ขนาดใหญ่เลย และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเสาตรงนี้เนี่ยคือไม่ต้องห่วงนะฮะว่าจะเห็นเดี๋ยวลูกค้าจะมา built-in เป็นตู้เสื้อผ้านะครับตรงนี้ก็จะเหมือนเป็น walk-in closet บริเวณนี้เลยที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ห้องนี้เนี่ยใหญ่มากสูงโปร่งมากจริงๆสามารถวางเตียงขนาดหกฟุตได้แบบสบายๆเลย แล้วก็จะมีในส่วนของห้องน้ำของเจ้าของบ้าน ห้อง master นี่มาดูความใหญ่กัน กว้างมากๆเลยนะครับตรงนี้แล้วก็เจ้าของบ้านก็จะชอบในเรื่องของความแบบสวยงามความน่ารักอะไรอย่างนี้เนาะเขาจะซ่อน element ความเป็นดอกไม้ความให้รู้สึกสดชื่นในห้องน้ำด้วย นะครับ เอาละฮะออกจากห้อง master นะครับต่อไปนะครับที่เราจะพาไปดูกันก็คือส่วนรับประทานอาหารและห้องครัวนะครับนี่ เป็นไงฮะส่วนของห้องครัว นี่ลูกค้าเลือกฝ้าหลุมห้องนี้นะครับอีกอันหนึ่งและอยากให้ดูตรงนี้อันนี้เนี่ยเท่มากๆหน้าต่างเปิดได้ทั้งหมดระบายอากาศทั้งหมดนะครับสำหรับส่วนรับประทานอาหารแล้วก็ส่วนห้องครัวนะครับเปิดรับลมกันเต็มๆเลยเรียกได้ว่าห้องนี้ไม่มีกลิ่นอับแน่นอนนะครับหน้าต่างเยอะขนาดนี้นะฮะระบายอากาศกันแบบสุดๆเลยและส่วนของห้องครัวนะครับหลังจากห้องรับประทานอาหารตรงนี้ก็จะมีประตูบานสไลด์เนาะกั้นโซนไว้สำหรับห้องครัวและอันนี้ก็คือเคาน์เตอร์ครัวที่เราแถมให้ลูกค้าด้วยนะครับห้องนี้นี่ปูกระเบื้องเต็มตั้งแต่แบบตัวเคาน์เตอร์จนถึงฝ้าเพดานเลยนะฮะ เรียกได้ว่าสวยงามอีกแล้วครับท่านถัดจากตัวห้องครัวครับเมื่อกี้ที่พาไปดูหลังบ้านกันที่มีตัวบันไดนะที่ไว้ลงหลังบ้านได้ นี่ครับผมคุ้มๆแบบนี้สวยๆแบบนี้ต้อง KR แปดแปดแปด Enterprise ครับผมขอบคุณครับ